สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ คันนี้นะคะจะเป็น สิบล้อเครนนะคะ สองร้อยสี่สิบแรงม้าเนาะ
อ่าไปแล้วหนึ่งคัน
ปล่อยรถพอดี ปล่อยรถพอดีด้วย <laughs> ใช่นะคะ
สองหกศูนย์การ์ด
คันสุดท้ายที่จอดอยู่ในเต็นท์เนาะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี หกสาม สองร้อยสี่สิบแรงนะคะ จะเป็นเครนหกตันห้า
หกตันครึ่ง
ตันครึ่งนะ
อ่า เราจะบอกว่าคันนี้เท่าไหร่นะ
คันนี้เลขไมล์หรือหรือพี่จะเอาเลขไมล์หรือราคา
เอาเลขไมล์ก่อนเลขไมล์ก่อนเลย
อ่าเลขไมล์นะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยแบบน้อยมากอีกแล้วเนาะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าโลเท่านั้นเอง
ของไม่ผิดนะสี่พันกิโล
สี่พันหนึ่งร้อย กว่าโล
อ่าเหมือนเหมือน
อ่า
เหมือนไปรับงานประมาณสักสามสี่เที่ยวก็
ก็จอดแล้ว
จอดที่เหลือจอดนะ
อ่า ใช่ ส่วนราคานะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ก็คันสำหรับคันนี้นะคะ ทางเราให้ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะ ใช้ สามแสนห้าหมื่น พร้อมประกันนะคะ จะส่ง สี่ ปี สี่สิบแปด งวดก็ได้ หรือว่าจะเป็น อ่า ห้า ปี หกสิบ งวดก็ได้นะคะ ถ้าเป็น สี่ ปีนะ จะส่งอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน นะคะ คร่าวๆเนาะ ส่วน ห้า ปีนะคะ จะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าหมื่น
นะ
ประมาณนี้ ประมาณนี้ เอาแบบคร่าวๆเลย
อ่า ตัวนี้เป็นสองสี่ศูนย์วิกเตอร์นะ
ใช่แล้วค่ะ
เอฟ จี แปด จี นะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นสิบล้อเพลาเดียว ซึ่งติดตั้งมาจากศูนย์เลย
ใช่
นี่นี่นี่ให้ดูให้ดูให้ดู เพลาเดียว สี่พันโลไม่ต้องถามแล้วยางเยอะขนาดไหน นี่ให้เลย Bridgestone ทั้งทั้งคัน นี่
แน่นอน แน่นอน เป็นอีโคเปียด้วย
ช่วงล่าง ใช่อยู่ครบเกียร์ยังไม่หยดน้ำมัน ให้ดูมุดดู ข้างใต้หน่อย นี่ครับถุงลมติดตั้งจากโรงงาน เอ้ยติดตั้งจากศูนย์เลยนะ ยางคอแมกนัมนะครับ ยางอะไรยังมีอยู่ ยังติด
แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลยเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ยังไม่ใช้เลย นะครับอืม ยังไม่ใช้เลย มาแล้วก็ด้านหลังมีขาค้ำยันนะครับ
มีทั้งข้างหน้าตรงโน้นเนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ ด้านหลังทั้งสองฝั่งเลย
อ่านี่ด้านหลัง ฝาไฟท้าย แอล อี ดี สี่ดวงนะครับ กระบะความยาวอยู่ที่หกเมตรแปดสิบนะ
หกเมตรแปดสิบใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าปกติมันเจ็ดเมตรแปดสิบต้องเว้นระยะเครนหนึ่งเมตร นะเดี๋ยวให้น้องแปม อ่ากดปุ่ม
กดปุ่มตรงไหนคืออะไร
กดปุ่มมาเอาล้อลงดู
เอ๊ะ
นะให้มันเป็นปุ่มลูกศรอ่ะสีแดงๆอ่ะ เดี๋ยวให้ดู นะครับ เอาล้อลงนะ สี่พันกิโลนี่สภาพพร้อมใช้งานแน่นอนครับ อ่าให้ดูกันใกล้ๆเลยนะ นี่
ใช่ปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย อืมเพิ่มเพลาก็ เพิ่มน้ำหนักนะเพิ่มน้ำหนักการบรรทุกนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ มาพร้อมกับเครนนี่เลย XCMG นะครับรุ่น เอ หนึ่ง A A หกห้าศูนย์นะครับหกตันครึ่งนะครับ อืม ใหม่ๆเลยเครนใหม่ๆเลยนะ
อันนี้กี่ปอกเนี่ยสามปอกหรือสี่ปอก
สี่ปอก
สี่ปอกนะคะ
สี่ปอกนะสี่ปอกให้ดูเลยสี่ปอก นี่ติดมาจากอานนท์นะครับ อานนท์ เครนใหม่ๆเลยนะครับ นะใช้งานปกติครับ ล้างพวกเสร็จนะ รถ สี่พัน กิโลกับเครนใหม่ๆนะแค่เครนนี้ก็หกแสนกว่านะ
หกแสนกว่าบาทใช่
นะหกแสนกว่าบาทแล้วนะ กับกระบะอีกตียกเข้ามานะ แสนห้าถึงแสนเจ็ดประมาณนี้ นะครับ ตัวรถก็ได้เหมือนกับเฮ้ยนะ
นะ
ตีตีตีว่าได้เครน
หก
ได้เครนกับเครนกับได้กระบะฟรี
กระบะ
นะประมาณนั้นนะ
<laughs>
มาดูภายในรถครับ นี่
เยี่ยมมากแล้วเหมือนอุปกรณ์ที่ว่ามันติดรถมาก็ยังมีอยู่นะพี่บอล
ไม่แรงเนาะเครื่องมือเนี่ยให้ดู
ใช่ใช่
เครื่องมือนะครับ แผ่นสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็ด้ามอะไรนะด้ามไอ้ ด้ามไฟเวลารถเสียไปโบกรถนะ
เออเออเนี่ยมีหมดเลย
แต่หาไอ้ตัวนั้นไม่เจอ
อะไร
ไอ้แคมเปญอ่ะ
ไอแคมเปญเหรอ
ใช่ไม่เจอนะครับ
ไม่มีเหรอ
มีแต่สมุด นะ
ไม่มีจริงอ่ะ
สมุดแล้วก็ซีดี นะครับ
อันนี้คือพี่ดูแล้วใช่ป่ะ
ดูแล้วนะให้ดูกิโลรอเนี่ย
โอเค
สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลนะครับ ไม่แท้ๆ นะไม่แท้ๆเลย
แอร์เย็นมากเลย
โอ้ยรถสี่พันโลก็ ไม่ไม่รู้จะไปยังไงแล้วนะ ไร้ที่ติบอกง่ายคือหัวไร้ที่ติครับ ไม่รู้จะเก็บอะไรให้อ่ะนอกจากเปลี่ยนบังฝุ่นเช็คแชมป์อ่ะ ฮะ
เปลี่ยนแค่นั้นแหละเราใส่แค่นั้น
ใช่ <laughs> แค่นั้นพอเนาะ ไม่มีอะไรให้เก็บดูด้านหน้าครับ นะดูด้านหน้าเลย สวยจัดบอกเลยครับ ยิ่งรีวิวยิ่งเหมือนรถใหม่เข้าไปเรื่อยนะตัวนี้
<laughs>
<laughs> นะ
ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจหารถสิบล้อเครนอยู่นะคะแล้วก็นะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรใช้ยกน้ำหนักค่อนข้างเยอะหน่อยก็จะมีคันนี้นะคะ
ตัวนี้คลีนโหดมาก
มีคันนี้มีคันนี้หนึ่งคันนะคะลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์แปมนะคะเบอร์แปมจะเป็นเบอร์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ สอง แปดเนาะส่วนเบอร์พี่ทิพย์นะคะจะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า สี่นะคะ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่เนาะ ประมาณนี้แหละ
ดูเย็นเย็นไม่เย็นดูกระจกดิ
โอ้ยผ้าขึ้นแล้วน่ะ
นะตัวนี้ ไฮไลท์เลยนะ สายแบกสายแบบ ยกยกยกแบบของหนักๆเลยตัวนี้เลยนะ นี่นี่นี่ให้ดู เดี๋ยวผมลองลอง test ดู
ให้หนูจับให้ไหมแล้วพี่แล้วพี่เล่นเทน
ไม่เป็นไรลอง test มือเดียวก็ได้
เล่นมือเดียว
ไม่ยากไม่ยาก
อ่ะ
เดี๋ยวลองสไลด์ดูสไลด์ปอกตัวนี้มันสไลด์ปอกได้นะ ขาพับยันออกมาได้นี่เห็นไหม ซึ่งเขาบอกว่าขาโคตรยาวเลยรุ่นนี้
ยาวกี่เมตรเนี่ย
อ่ะประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เมตรหนึ่ง
เกือบเมตรกว่าไหม
เมตรกว่า
นะ
ตลับเมตรวัดเลยไหมล่ะ
ตลับเมตรได้ไหม
อ่ะ
เอาตลับเมตรมามัดดูครับ ขายาวมาก นะ แบบเครนใหม่ๆเลยครับเนี่ย ไหนคลิปเลยเดี๋ยวให้ต้องแปมวัดดู เหมาะกับสายยกของหนักๆสายแบกเลย เท่าไหร่
เมตรสี่สิบ
เมตรสี่สิบ
นี่เลย
น่ะเกือบไหมเกือบเมตรครึ่งเลยนะ
อ่า
เกือบเมตรครึ่งเลย โคตรยาวครับ สี่ปอก ความยาวเครนอยู่ประมาณสิบสี่เมตรนะ เนี่ยสิบสี่เมตรยืดสุดนะครับประมาณสิบสี่เมตรนะ เนี่ยอุปกรณ์ครบครันกระบะสวยๆ เดี๋ยวพาปีนดูกระบะหน่อย ไม่มีไม่มีแต่อะไรนะไอ้สเตย์นะสเตย์กับโซ่มาให้ ถ้ามีนี่พอมีงานเลยนะ
พี่เล่นเครนให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
เป็นเครนเหรอ
เราเราไม่ได้เล่นเครนนานแล้วนะเราไม่ค่อยได้มีเข้ามานานแล้ว
ใหม่เดี๋ยวลองให้
<laughs>
test ดูเอาแล้วกัน เดี๋ยวลองยกขึ้นเนาะ
เอาขึ้นซะหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองผมจับ
อ่ะเดี๋ยวหนูจับให้
เดี๋ยวลองจับนิดนึง
ได้ปะ
ไปเดี๋ยวถ่ายเครนให้ดูนะ
โอเค
ยืมแล้วไม่เล่นเครนนาน
ยกได้สูงเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยตามองศาเลย
อ๋อตามองศาอ๋อ
อันนี้ไม่เล็กเครื่องนะรู้สึกว่าสาย
สายสายลงแล้ว
สายเปิด สายสายเขาเล่นเปิด โอ้ยยืดยืดแบบเป็น step ด้วยเห็นไหม มันเครนใหญ่อะ
อ๋อเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เพิ่งเพิ่งยืดครั้งแรกนะ มันเป็น step อะ ออกพร้อมกันสามปอกเลย
เออใช่ออกพร้อมกันสามปอกเลยอ่ะ
อ่าเป็นเครน step มันเครนใหญ่อะ สวยมากเลย ครับแค่นี้พอ
แค่นี้
แค่นี้พอ
แค่นี้ใช่ไหม
ถ้าลูกค้าอยากลองมาลองที่ได้ที่เช็คแคมป์
ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะอยากลองเนาะก็สามารถแวะมาลองทั้งลองขับนะคะแล้วก็ลองเล่นเครนได้นะคะรถคันนี้จะประจำอยู่ที่สาขาระยองนะคะนี่เลย
อ่า ใช่ครับ ถ้าถ้ามี weight weight น้ำหนัก มาลอง test เครนว่าเดี๋ยวมันจะลงไหมแบบเนี้ยก็
เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะเวทน้ำหนักอะไรนะ
อ่ามีน้ำหนักถ้ามี weight มาลองยกดู
อ๋อ
อ่า บอกเลยว่า สวย
พี่หนูอยากหนูอยากเห็นในตัวค้ำยันด้านหลังอ่ะ
พร้อมใช้ มันยันด้านหลังมันต้องเปิดวาล์วเนี่ยวาล์ว
อ่ะ ไหนวางตรงไหน
มีมีวาล์วเปลี่ยนน้ำมันเนี่ย
อ๋อมันต้องหมุนเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหม
อ่ามีวาล์วเปลี่ยนน้ำมัน
อ่า
เดี๋ยวเก็บนิดนึง ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ตัดนะ
เซนเซอร์อะไร
เซ็นเซอร์ตัดเวลารอบ รอบขึ้นสุด
อ๋อ
อ่ากันกัน กันสลิงขาด
อ๋อ
เครนใหม่ก็มีแน่นอน นะ
โอ้ก็ครบคันนะคันเนี้ย
โอ้โหเอาไป
ครบแบบครบมากเลยนะรถก็
เอาไป ลูกค้าไม่ต้องรอไปติดเครน
ใช่ รถก็เป็นรถปีใหม่ เลขไมล์ก็น้อย แถมยางยังเต็มขนาดนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเนาะ
เดี๋ยว
ว่าอะไร
นี่นี่พาดูนี่ก่อนนะ
อ้าวรับประกัน
ให้ดูพอ ไม่ ขาดได้ยังเนี่ย ปีหกสี่นะ
เฮ้ยยัง
พรบยังไม่ขาดเลย
ยังยัง
สามสิบกันยา
สิ้นเดือนปี สิ้นเดือนหน้า
อ่า
อ่า ก็สำหรับนะคะ ลูกค้าท่านใดนะ หารถเครนสิบล้ออยู่นะคะ แล้วก็เป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยก็ทางเราจะมีคันนี้หนึ่งคัน สนใจอะไรยังไงนะคะ ทักไลน์แปมมาได้นะคะ ที่เบอร์แปมเนาะ เบอร์แปมบอกอีกรอบนะคะ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ สอง แปด นะคะ เป็นเบอร์ที่สามารถ add ไลน์ได้ ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรยังไงรถคันไหนในเต็นท์นะคะ สามารถ add ไลน์มาถามได้เลยเนาะ สำหรับคันนี้ราคาที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่หนึ่ง สองล้านหกแสนห้าหมื่นบาท
แป๊บเดียวลดไปหนึ่งล้านแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
โอ้ super sale
super sale ใช่ไหม
อ่า
สองล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะคะ รถปีหกสามเลขไมล์อยู่สี่หมื่นหนึ่งพันกว่าโล เออ สี่พันหนึ่งร้อยกว่าโล
สี่พัน หนึ่ง อ่า
เออ พูดเร็ว พูดเร็วไปนิดนึง ขอโทษที
แทบไม่ต้องยกหัวยกเครื่องครับเพราะว่ารถสดจริงๆยอมรับ
ค่ะ
นะครับคันนี้
ก็สำหรับคันนี้นะคะ ใช้เงินดาวน์นะคะ อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท ใช้ สามแสนห้าหมื่น พร้อมประกันนะคะ ก็จะส่งค่างวด สี่สิบแปด งวดเนี่ย อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน ถ้าเป็น หกสิบ งวด ห้า ปีอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าหมื่น นะคะ
นี่คันใดกำลังหาอยู่มาดูได้ที่เช็คแชมป์มีหนึ่งคันนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะแบบจะพาทุกคนไปชม ให้ให้เห็นเลยเหรอ
นี่หนึ่งนี่หนึ่งนี่หนึ่งนู่นน่ะ
คันนู้นเลย เขียวเขียว
เขียวๆอ่ะ
เขียวเขียวพ่วงแม่ลูกตรงนู้นนะคะ
อ่าบอกเลยว่ายุคนี้ต้องเป็นพ่วงแม่ลูกไม่งั้นไม่ทันกินเขา
หกล้อพ่วงแม่ลูก
ใช่ครับนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่ติดตามคลิปใหม่ๆของทางเช็คแชมป์ด้วยเนาะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ ช่วงโควิดนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ